เสนอตัวนะครับพรุ่งนี้
ฝากด้วย
มาบ้างคือเพลงพีพีนี่แบบต้องบอกว่าเศรษฐีนี
อ่า
เศรษฐีตัวจริง เพราะว่าเขาแบบ ทุ่มทุนกับการ comeback ครั้งนี้ของเขา
เออ
อะไรนะฮะ
เผ็ดจริงไหม เผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหม งั้นงั้นอ่ะ
เราเราฟังเพลงเขาแล้วใช่ไหม
เฉยๆฟังแล้วครับฟังแล้วฟังแล้วก็
เป็นไงเป็นไง spoil หน่อย
ก็เสนอตัวพี่ พรุ่งนี้ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
พระเอก เอ็ม วี ล่ะพอทราบไหม
พระเอก เอ็ม วี ในเขาเขาประกาศไปยังอ่ะ
ยังยัง
ยังใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ไหม
เนี่ยทุกคนชอบมาทุกคนชอบมารีดข้อมูล จากผมเนี่ยก็ก็ ก็ดีนะผมชอบผมชอบผมชอบ
เอ อ
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใคร
ไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่รู้เลยจริงๆทุกคนรู้เหรอผมไม่รู้เรื่องจริงผมไม่เล่นโซเชียล
ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะ
อ๋อ
ผมไม่เล่นโซเชียล เพราะว่า ครับ ไม่มีเลยเราก็ปล่อยให้เขาแบบชอบแบบไหนเขาก็ใส่แบบนั้นแล้วเขาก็แบบเป็นตัวเองเต็มที่ครับผม
ถ้าเขาเปิดเยอะก็ไม่เป็นไร
เปิดเยอะก็ แล้วแต่อ่าก็แล้วแต่ฮะตามชอบ
อ่า
ไม่มีตามชอบเลย
คุณนึงก้าวไก่คุณนึงเสนอตัว
<laughs> เขาผมปล่อยก่อนนะผมปล่อยก่อนแต่ว่าเขาอะตามผม
เออ
อ่า ก็ ดีแล้วผมว่าเพลงนี้มันก็มีความเป็น พีพีอยู่สูงนะครับแล้วก็เหมือนว่าผมว่าเป็นอีกเพลงนึงที่
จ้ะ
ที่ผมว่ามัน represent ความเป็นตัวเขาได้ได้ได้ชัดมากทั้งทั้งในมุมของเรื่องที่มันเล่าแล้วก็ในมุมของอ่า โครงสร้างของเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยหรือการ arrange ต่างๆก็รู้สึกว่าดีใจที่เขาแบบ happy กับงานของเขาครับ
รอบหน้ามา recap กันเนาะ recap ว่าแบบเป็นยังไงเปิดยังไง
ว่า เสนอตัว เออ